พี่น้อง
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับ บ้าวใจ พานเทือ
ห้าโตไปอยู่
และกับบ้าวมีสวัสดีครับพี่น้องผมช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง เบิ้งเงียบพี่น้องผมอุปกรณ์มายามเงียบเหยียบบ่ท่านพานทือเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ได้บ่หลังแรกแล้วหลังแรกหลังแรก จักหลัง
สามสิบ
สามผลได้นี่
สามสิบหลังพี่น้องผมได้กบจักตัว สามสิบหลังได้กบห้าตัวพี่น้อง สามสิบหลังได้กบห้าตัวนะพี่น้องเนาะครับบ้าวใจพานเทือไอ้หลังแรกบ้ามีมาท่านพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของบ้าวใจ ของบ้าวใจได้ห้าตัว
ว่าใหญ่หน่อย ใหญ่หน่อยถือว่า
ใส่ผ่านเถื่อเอาเจ๊ออกไปเย็น
เรียน
เอาสิออกดิได้เงี้ยยังผ่านเถื่อ หลังแรกถือสามตัวพี่น้องผม หลังแรกถือสามตัว เท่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 เอา
เที่ยงเด็กออก
มื้อนี้ประมาณเลยมื้อนี้
เอาปกติได้หลายกว่านี้วะ
มื้อนั้นใส่เบ็ดร้อย ร้อยสิบห้าลังได้สามโลครึ่ง
สามโลครึ่ง โอ้ เอาสามตัวผ่านไปพี่น้องผม เรียบร้อย เรียบร้อยเนาะครับเนาะกับผ่านเถื่อ
ใส่ลงไปนี่
เพราะมีจักหลัง จักหลังครับ
ลงไปนี่มื้อนั้น
หลายหลังอยู่เด้
หลายหลังอยู่สัตว์พี่น้องเอาเดี๋ยวไปยามน้ำกันส่วน อ่า เศร้ามาเนาะพี่น้องเนาะเศร้ามาแล้วอันนี้กาบ้าวใจเบ็ดสามสิบหลังได้
มันนี่คือใส่หน่อยหลัง
ไปยามทางใดบัดนี้ ขี่รถไปข้างยางไปนี่ ได้แล้วง่ายเนาะพี่น้องเนาะ
แต่นี่พี่นี่เลยดิ
โอ้มันมีน้ำบ่เย็น สร้างว่าเถอะ ไปพี่น้อง ครับไอ้บ้าวใจนี่ครับเลยบ่
ครับไปห้างงัวแล้วกัน
ครับผมถ้าเบิ้งสายเบ็ดพี่น้องสายเบ็ด กับสายแงบคือว่าแงบนั่นละแงบแงบกบพี่น้อง สายใดสิหมานกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเฮาได้ไป บอกให้ทาบ่ทาบ้าวมี บ้าวมีก็ต้องใส่วิธีบิดรถแปะตายนํพี่น้อง บิดรถแปะตายเลยมานํ เอา จอดพุ่นอีกแล้ว จอดพุ่นพี่น้อง เอาอันนี้ก็ห้อยเงียบตัวนี่นะ ห้อยเงียบผู้ใดใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยามน้ำเนี้ยอย่าฝ่าเอาขึ้นเด้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำเนี้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว อุ้ยตื่นเต้นเล่าใจพี่น้อง ผ่านทื่อบ่ยอมถ่าเลย อย่าฝ่าดึงขึ้นเด้อ ขอเบิ่งน้ำแหน่เห็นว่ากระได เอาพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องผม
โอ้ยบ่มีจักตัว
บ่มีจักตัวพี่น้อง บ่มี <laughs> แม่นข่อยมา แม่นข่อยว่าเป็นข่อยมากันลาบอีหลีบ่พี่น้องผม <laughs> มันก็อยากมาเนาะเนาะพี่น้องมันก็อยากเห็นอย่างน้อยๆก็ได้ไปแล้วล่ะสามตัว อย่างน้อยๆก็ได้ไปแล้วสามตัวก็คือว่า ได้ไปแล้วบ่พลาดหวังดอกแต่ว่ามันน่าสิควรสิได้ดีกว่านี้ว่าซั่นคิดว่าพลาดดื้อว่าว่า เฮ้ยเดี๋ยวไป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 พี่น้องผมไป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 หลังไหนอีก โอ้ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
เออมีตัวนี้
มีอยู่พี่น้องผมจักตัว จักตัวเพื่อถือโอ้ยตัวหนึ่งถือกอยู่พี่น้องเทิงเบิดเป็นสี่ตัวสี่แต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เทิงเบิดเป็นสี่ตัวสี่แต้มแล้วใส่ นี่พี่น้องใส่แหละตัวกบอยู่ใส่ผ่านเถอะ
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
กบชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ กบชัดๆพี่น้องผม กบคักกบเนี่ยทองขาวอาฟ้าอยู่นี่ เอาผ่านเถอะเอาเอามันไปเก็บเฮา
มันนี่ก็ถือ
เอามันไปเก็บเพราะท่านได้ไปยามตรงเรียนไปเนาะ
มันได้ยามเลย
บอดี้บอดี้ พอยี่น้องก็สิไปหับลูกสาว ก็สิมาส่วนผ่านถือไปเอาปลาพอดีเลยอยู่ตรงพี่น้องแท้ตรงแตกแท้พี่น้องผม สรุปแล้ว เดี๋ยวนี้ผ่านไปยักหลังครับผม สี่หลังเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสอง สามสี่สี่หลังสี่ตัว เดี๋ยวเราไปสรุปกันอยู่บาทอีกทีหนึ่งพี่น้อง ลงไป นะ สี่หลังสี่ตัวพี่น้องผมแล้วง่ายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แล้วง่าย สบายสบาย ก็ถือว่าบ้ามีรอดตัวไปแล้ว แหงฝ่าวมาเมื่อคืนก็รุ่นบอลพี่น้องผมรุ่นบอลเที่ยงคืนคืนฮอดตีสองกว่า นอนบ่หลับเลยบ้ามีบ่ได้นอนเบิดคืนตาก็โลโลเล่ๆพี่น้อง ไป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 ลุยกันต่อพี่น้องผม เอาหลังที่หาผ่านไปพี่น้อง หลังที่หาแล้วผ้าพี่ผ้าน้องมา
คือบ่มีล่ะ
โอ้ยบ่มีพี่น้อง บ่ถึกบ่ถึกหลังนี่บ่ถึกบ่ถึกบ่ถึก โอ้ใจเย็นๆหาหน้ากระถึกแล้วนะ หาหลังสี่ตัวพี่น้องผม เฮ้ยสิทิมซ้ำบ่ เบิ่งพี่น้องนำไปติดติดพี่น้องผม นำติดติดขอบจอ เอาแบบนี้ก็ใส่บ่เย็น โอ้ยพี่น้อง แบบนี้ก็ใส่จักถือกบ่ถือก สูตรใดของเพิ่นบุนี่พี่น้อง สูตรใดของเพิ่นบุนี่พี่น้องผม ถือบ่ บ่ถือ สูตรใหม่
ต้มปลาไหลเด้อนี่
เอาตุ่มปลาไหลมาดัดแปลงเป็น อ่า เอาตุ่มปลาไหลมาดัดเป็นแปลงเป็นตุ่มกบเนาะพี่น้องเนาะไปเฮาถอยหนีกันแนวนี่ มีน้ำพี่น้องปีกายแรงแรงเอาตะเว้นก็ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตะเว้นก็ขึ้นแล้วพี่น้องผม ท่ามกลางบรรยากาศทงหน้าเขาเอิ่นว่าเราอีมองเนาะพี่น้องเนื้อเรานางมองนั่นเอง ตุ่มปลาไหลก็ใส่ปลาไหลเหรอเว้ย ไปใส่อีกบาทนี่ ไปย่างพี่น้อง ย่างน้ำกลนไปเรื่อยๆเฮา
ไปโทรมาแต่เช้า
จัก บรรยากาศ ทางยโสธรพี่น้องแรงบ่แรงเบิ่งเอาพี่น้องผม แรงบ่แรงเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่หญ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปยามตรงแตกอยู่อ่า ทางหน้าข้ามห้องพี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิเป็นจังไดสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการนี่ก่อนนึงเฮาสิได้ไปบ่ได้ไปก็อีกเรื่องนึงคือพ่อใหญ่หนองไปก่อนแล้วก็บ่ว่ากัน ถามว่าท่านได้ไปเฮาก็ไปกันแล้วพี่น้องบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้าทางยโสธรพี่น้องผมสุดยอดกับบ้าวมีกับช่องอีสานบ้านข่อยเอง ขอบคุณทุกไลค์ ทุก แชร์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เอา มา หลังนี้ต่อ ถึกในแม่เนาะ เบิ่งกันจ่อๆพี่น้อง โอ้เพิ่นดัดแปลงตุ่มปลาไหลพี่น้องมาเป็นตุ่มกบ ว่ามันมีอยู่บ่โอ้ยมีพี่น้องผมอู้ถือกตัวใหญ่ซ้ำหวาบาดพี่น้อง ถือกตัวใหญ่ซ้ำพี่น้องผม
เออ
ถือกตัวใหญ่ซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ถุงใส่ไทยเบิ่งหาหกหลังหาตัวหกตัวเดียวพี่น้องผม อยู่นี่มีหาตัว มันก็บ่ตัวใหญ่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะกบธรรมชาติหนึ่งห้วยสี่ถอนตัวท่านเถอะ
สี่เนาะ
สี่ห้า ห้าตัวนี้พี่น้องผม ออกดิออกดิ หามาเบิดขึ้นโอ้ตัวตึงพี่น้องผมตัวนี้ตึงแน่อยู่ตึงแน่อยู่ ลงไป แล้วง่ายพี่น้อง คือสิบ่ได้เสียสีนงัวละบ่าวมี ว่าสิเสียสีนงัวอีก
เฮ็ดว่านเด้
อ่ะ ก็ล้างตุ่มจักหน่อยพี่น้อง ใส่เขาจะว่าพอเจียวนั่นนะ
นั่นดิให้หน่อยๆ
มันพอเจียวอยู่สมบัติ ให้นี่มีน้ำ บ่มีหญ้า คืองามคักแท้เขาเข้าเจ้าพี่น้อง ให้นี่งามงามพี่น้องผมมีน้ำน้ำเด้อพี่น้อง เฮ้ย มันบกบ่ เอาตุ้มตั้งบาทนี่เดี๋ยวอย่าเฝ้าดึงขึ้นเด้อ สูตรตั้งพี่น้อง
ตั้งบ่ตั้งก็มีคือเก่า
เอาถือคือเก้าพี่น้องผมว้ายกบหลายครับในทางนี้อ่ะนี่หมานพี่น้องผมใส่คำว่าหมานว่าคันว่ามีพ่อมาว่าหมานปานนี้พี่น้องแม่นถึงบ่แม่นตัวพี่ตัวโอ้สองตัวพี่น้องแม่นบ่พานทือ
แม่นแล้ว
ใส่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 เบิ่งคักๆดูเบิ่งคักๆดูกบมันเป็นตัวจังใดอ่ะนั่นพี่น้องผมเห็นแล้วครับเนาะสองตัวเคียงๆเด้อพี่น้องเด้อเอาพานทือเอามันออกมาบาดนี่
นี่เลย
เฮ้ยเข้าไปสรุปกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปสรุปกันอีกทีหนึ่งเรียบร้อยพี่น้องเออฟังทางนี้คือน้ำไหลเขางามพอ
<laughs> สูตรตั้งก็ตั้งดิ
สูตรตั้งกะตั้งเอาสูตรตั้งสิบ่ดีกว่าสูตรนอนบ่ละบาดนี่
อย่าม่อนนั่นก็นอนเด้
ไปโอ้กบพร้อมสิพอสิบตัวแล้วพี่น้องอยู่ได้อยู่ได้แนวนี้อยู่ได้
ยังอีกสิบกว่าหลังพุ่นเด้
อืม
มันได้หลังละโตก็เจ้า
เหมือนมันก็เป็นกิโลกว่าพุ่นแล้วเนาะไปนํไปเรื่อยๆพี่น้องผมนํไปเรื่อยๆอีกแล้วพี่น้องผมอีกแล้ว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 เบิ่งกันชัดๆเบิ่งกันชัดๆพี่น้องอีหยัง
อนาคอนดา
ฮึตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านทื่อตกใจแม่นอีหยังพี่น้องโอ้ย
อนาคอนดา
อนาคอนดาเขาพี่น้องผมมีฮอดอนาคอนดาเดี๋ยวเอามันออกมาเอามันออกมาเอาไปปิ้งเอาไปปิ้งมันกินกบกินกบดีนี่นะ
เมียนเด้อ
สองตัวบักใหญ่พี่น้อง
เขาไปกินกบแล้ว
ปล่อยออกอยู่บ่อย่างนี้ขาโลดไปหยังเว้ยกินกบบ้ามีพี่น้องผมกินกบบ้ามีแล้วมามาขอเหยียบหัวมันเอาเอาเอาลงมองนี้เหยียบแบ่งห่วงเลย
กบเปิดเลย
โอ้ยกินกบบ้ามีพี่น้องเอ้ยบักอนาคอนดาใหญ่พี่น้องมึงสิไปใส่นี่พี่น้องเขาเอิ้นอีหยังผ่านที่เอิ้นงูหยังนี่กินกินกบงูเหลี่ยมอ้อกินกบบ้ามีไปแล้วพี่น้องศูนย์เด้ใส่ละห่วงอยู่ใส่เว้ยไปอีกแล้วเว้ยเดี๋ยวพุ่นนะพี่น้องกบกบอยู่ในท้องพี่น้องผมกบอยู่ในท้องนี่กบอยู่ในท้องกินของบ้าวมีไปแล้ว ไป ไป พุ่นนะแข็งแห้งเล่นกับงูก่อนพี่น้อง เล่นกับงูก่อนแข็งแห้งบ่ ดึงงูไว้คือกันเหรอวะ เหม็นคักเที่ยวเหี่ยวแม่ โอ้ ศูนย์พี่น้องไม่กินกบแม่ กบเต็มท้องอยู่ ไม่กินกบว่ามีได้ยังไงวะ เหยียบขาเอาว่าหันศูนย์แต่ว่าก็คือว่าพี่น้องเฮาเอาไว้บ่ขา โอ้เหี่ยวใส่มือ บักอนาคอนดาไง เสียดายเนาะ
ตรงนี้เขาก็มาใส่ กบได้คือกัน ดัดแปลงเอาเนาะ
บูมาเหม็นกักเที่ยวผ่านเถอะ
เล่นบ่
เออ เอาเบิ้งหลังนี่พี่น้อง เบิ้งหลังนี่น้ำกัน
มีอนาคอนดาบ่
มีอยู่บ่พี่น้อง เอาเบิ้ง รุ่นน้ำกัน
โอ้มีแต่กบเลย
โอ้ ใส่ใส่ใส่ขอเบิ้งจ่อๆเนี่ย โอ้ย
นั่นดิ
นี่ก้อนเอาขึ้นเห็นตัวกบเลยพี่น้อง เห็นตัวกบ
ตัว
ตัวหนึ่งที่สอง เจ็ดตัวละพันที
สอง
สองพี่น้องผมโอ้ย เอาแบ่งกันไป เหยียบเป็นเผือขางูพี่น้องว่าหันเอา เหยียบเป็นเผือขางู ได้อีกสองตัวพี่น้อง ไหลลงไป ไหลลงไป
โอ้บ่บ่บ่
โอ้โห เอาลงไปเอาลงไป เออ โอ้ยพี่น้อง บ่ธรรมดาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ธรรมดาแล้วไป บ้ามีดคนหมาน โอ้ยเหม็นฉี่งู โอ้ยพี่น้องแล่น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  ย้ำกันจ้อจ้อ
มีคือเก่า
มีคือเก่าพี่น้องผม มีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาตุ่มปลาไหลมาใส่กบพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นเห็นตัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เออแค่ตัว
นี่ก่อนสองสองบ่ สองบ่สองบ่
สาม
สามพี่น้องผม ยี่ พี่น้อง สามตัวเข่งเข่ง ใส่ใส่เบิ้งแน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 ่ โอ้สามตัวพี่น้องผม เบิ้งเอาเด้อปัจจุบันบ้ามีตัวกบไม้ทางนั้นพี่น้องเลยกบไม้ทางนั้นพี่น้องเนาะเอา เงียบไปเฉียงเนาะผ่านทื่อเนาะ เอาลงไป เอาลงไปเอาลงไป สุดยอดพี่น้องผมบรรยากาศทางทองให้ทองหน้าพี่น้องบรรยากาศทางทองทงให้ทงหน้าพี่น้องเนาะขันบ้าวมีมาว่าท่านผ่านถือบ่มานปานนี้ตาเว้นห้อมขึ้นพอดีพี่น้องเศร้านี่พี่น้องผมที่ยโสธรมีบ่พี่น้องผมนี่รุ่นกันด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ
โอ้ยว่าย่องหลายบ่มีสมบัติ อืม ลื่นมะหรี่อยู่ในพี่บ่มึงก่อน เออ
ถือว่าผ่านถือ
บ่มีหรอกคือ
เอาหลังนี่บ่ถือพี่น้องบ่บ่ถือกับรุ่นหลังไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอาถืออีกแล้วพี่น้องสองตัวเลย บ้า บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาสองตัวพี่น้องผม เอาพี่น้องสองตัว เทเข้าไป ลงไปแล้ว เรียบร้อยพี่น้องผม ตุ่มปลาไหลกระเถือกดีคือกันตัวนี้ไหม โอ้ รุ่นน้ำกันพี่น้อง
นี่บ่
รุ่นน้ำกันมีบ่
คือเหลียวบ่เห็นตัว
บ่เห็นตัวแล้วบ่น่าจะมีพี่น้องผม
เนาะ
บ่น่าจะมีหรือเต้นโรงเรียงโรงเรียงอยู่บ่เบิ่งดู
บ่มีแล้วมันบ่เต้น
บ่เต้นเนาะพี่น้องเนาะเอาฮอกกะผาดพี่น้องผม ในหลายๆตุ่มฮอกกะผาด
นี่คือเก่า
ถืออีกแล้วพี่น้องผม ถืออีกแล้วพี่น้องผมถืออีกแล้วปู๊ยมันก็สิถือคู่หลังโพดเด้อพี่น้องเอ้ย เกินไปเกินไป ถือบ่พี่น้องหลังนี่ถือบ่โอ้ยถือพี่น้องผมมีอีกแล้ว มีอีกแล้วมีอีกแล้ว ลงไป
ตัวหน่อยหลาย
เอาพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมกบยังว่าเวิร์ดกบหลายอยู่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดฝากตามฝาก คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อพูดนะได้กิโลกว่าแล้วพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม โอ้ยมันสิออกดิมันสิออกดิ